ค่ะ
คราวนี้มาอีก ด้านหนึ่งที่สถานการณ์ชายแดนที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเดือดเลยนะครับสรุปว่าม็อบกัมพูชามาตามนัดจริงๆหรือรั้วลวดหนามแล้วก็มาบุกฐานไทยต้องล่าถอยเลยนะครับช่วงนี้ชมคลิปครับ
อืม ค่ะ
ឈប់បាញ់ឈប់បាញ់ទៅទួខ្មែរនេះយកមកឡាលូមកដាក់ទី
ផ្ទះវានៅសុកសុកទេមកយកវាមានអារម្មណ៍ហើយ
พี่จะอยู่ไหน พี่กระใจพี่มีสมองหรือเปล่าไปจับได้รุ่นไหน
យកប៉ុណ្ណឹងហើយមិនអស់ចិត្តមកឈានទៀតទឹកតែ
ខ្ញុំ6ផ្ទះហើយមកដេញហើយមើល
នេះវាយលុកមកហើយវាយលុកមកហើយលុកមកហើយចូលមកទឹកទៅជាបរដ្ឋទៅតាមមកហើយ មើលនេះជាបរដ្ឋនេះ នេះមកហើយមកហើយ មើលមកឈានពីមករាប់រយនាក់បណ្ដោយមករាប់រយនាក់បណ្ដោយ មករាប់រយនាក់មក
ពួកវា
នេះ មក
អូនយើងខំប្រឹងទប់ស្កាត់ជួយមើល
នៅប្រជាពលរដ្ឋទប់ស្កាត់អត់ជាប់ទេវាយលុកមក ជាពលរដ្ឋទប់ស្កាត់ជាប់ទេបងប្អូនអើយជួយមើលជួយមើលបងប្អូនជួយមើលជួយមើល នងច័ន្ទគុំជោគជ័យនងច័ន្ទ
អើយ ដីវាទេ
មកនេះ
ណែណែណែចោលខ្លាំងភ្លើងអេអេបងប្រយ័ត្នវាវាយបែបអេប្រយ័ត្នវាបាញ់អូពួកនេះដឹងបានទេ ណែណែ ដល់មួយនោះខាំមាត់ដល់ក អូអាមួយនោះខាំមាត់ដល់កណា អានេះខាំមាត់ដល់ក។
ก็จากภาพที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นภาพที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมูลอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะ เป็นเหตุการณ์ระหว่างที่ทหารกัมพูชานะคะ เกณฑ์ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เข้ามาสมทบกับกลุ่มชาวบ้านที่กำลังบุกทำลายรั้วลวดหนามยางรถยนต์แล้วก็สแลนสีดำซึ่งทหารไทยนะคะใช้กั้นพื้นที่แนวชายแดนค่ะ พร้อมทั้งแกนนำกลุ่มชาวบ้านนะคะยังของกัมพูชานะคะยังได้สั่งการให้ มีการทำลายสิ่งกีดขวางทั้งหมดของทหารไทย มีการยึดพื้นที่ฝั่งไทยที่ทหารไทยประจำการอยู่ แล้วก็ให้มีการเตรียมถ่ายคลิปวิดีโอ หากเกิดเหตุปะทะพร้อมสั่งให้ตะโกน กล่าวหาว่าทหารไทยทำร้ายชาวกัมพูชานะคะ โดยขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ยังคงตึงกำลังในพื้นที่ค่ะ ขณะที่ เมื่อประมาณ 40 นาทีที่ผ่านมานะคะ ทางโฆษกกองทัพบก โดยทางพลตรีวินไทยสุวารีนะคะ เปิดเผยถึงกรณีนี้ว่า ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็กัมพูชาใช้ประชาชนชาวกัมพูชาในการรื้อลวดหนามแทนการใช้กำลังทหาร ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดปกติค่ะ โดยระบุว่าลวดหนามที่ถูกรื้อเป็นแนวชั่วคราวที่กองทัพบกไทยติดตั้งไว้ เพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวกองทัพบกไม่สามารถปล่อยให้กัมพูชาดำเนินการรื้อลวดหนามได้ โดยขณะนี้ค่ะทางกองทัพไทยนะคะก็ได้ดำเนินการ วางลวดหนามกลับคืนในแนวเดิมนะคะ เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งเร่งดำเนินมาตรการที่จำเป็นต่อ เพื่อรักษาความมั่นคงและป้องกันเหตุการณ์ซ้ำค่ะ ทั้งนี้นะคะกองทัพบกก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างรอบคอบนะคะ โดยยึดหลักการรักษาอธิปไตยและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเป็นสำคัญค่ะ
ตามภาพท่านโฆษกบอกว่าวางลวดหนามกลับที่เดิมแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็ถ้าเราเห็นมันจะมีท้ายๆภาพอะค่ะที่ทหารไทยเนี่ยพยายามดันรั้วลวดหนามกลับมา
อืม อ่ะก็อันนี้ถือว่า เป็นการซ้อมนะเพราะต่อไปเขามาอีกแน่นอน
อืม อืมใช่
แน่นอนจริงๆเขามาอีกแน่นอนแล้วก็สถานการณ์ชายแดนเนี่ยมันตึงเครียดนะครับเสี่ยงปะทะจริงๆเนี่ย ทหารไทย วันนี้ยังไม่ตอบโต้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะมาตรการตอบโต้ต้องเตรียมไว้เลยหนึ่งแก๊สน้ำตา แรงไปไหมไม่แรงนะ
อืม อ่ะก็เห็นในกรุงเทพก็ใช้กัน
แก๊สน้ำตานะครับหรือว่า step ต่อไปกระสุนยาง
ค่ะ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดมีการใช้อาวุธ กับทหารไทยก็กระสุนจริง
ค่ะ อืมหมายถึงถ้าเขาใช้อาวุธ
ใช่
ถ้าเขาใช้อ่ะแล้วถ้าสมมติเขาเอาไม้เนี่ยที่เขามีไม้เนี่ยเอาไม้ตีทหารไทยเราอะแล้วทหารไทยเราจะตอบโต้ยังไงได้
ก็กระสุนยางก็ได้แก๊สน้ำตาก็ได้ก็ตอบโต้ให้เหมาะสมกับสัดส่วนกับสถานการณ์
อ่าค่ะ อืมเราเอาไม้ตีกลับได้ไหม
แม่ทัพภาค2คราวนี้ไปดูแม่ทัพภาคที่2ว่านะครับทางท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยสั่งเลยว่าถ้าเกิด
ค่ะ
เป็นทหารกัมพูชาบุกเข้ามาเนี่ยอนุมัติให้ยิงได้ทันทีช่วงนี้ชมคลิปท่านแม่ทัพภาคที่2ครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้มันมีความเป็นห่วงว่า BHQ ของเขาเนี่ยล้ำเข้ามาแล้วก็ลอบวางระเบิดเนี่ย เรา แก้ปัญหาไงฮะ
อันนั้นเป็นสมมติฐานเฉยๆครับเราไม่มั่นใจว่าเป็นใครกันแน่ เราก็ตอบโต้นะครับก็ เราก็ทำการถ้าลุกล้ำประชาธิปไตยเราก็ยิง ตัวนี้เขามาเร็วแล้วก็อาจจะ ปาเข้ามาแล้วก็รีบหนี ครับผมก็ให้แนวทางกำลังพลแล้วถ้าลุกล้ำประชาธิปไตยให้ตอบโต้ ทันที
อันนี้รวมถึงการลอบวางระเบิดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเห็นก็คือ การลุกล้ำประชาธิปไตยด้วยอาวุธระเบิดก็คืออาวุธชนิดหนึ่ง
ทำไมเขาถึง ไม่รับเงื่อนไขเรื่องการหยุดยิงหรือเรื่องการวางระเบิด
ก็เป็นนโยบายของระดับผู้บริหารเขาครับก็
เป็นเพราะอะไรฮะ
ถ้าไม่รับเรา ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่รับเช่นกันไม่เป็นไรเราก็พร้อมอยู่แล้ว
ท่านคะกรณีที่ท่านฮุนเซนเป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐปัจจุบันนี้มันเป็นสัญญาณที่จะส่งผลอะไรในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ก็ขึ้นกับนโยบายของท่านฮุนเซนแหละครับว่าจะยังไง ก็แล้วแต่ท่านจะ เป็นแนวทางไหนเราก็พร้อมทุกแนวทางแหละครับ
พร้อมรับมือตรงนี้
ครับในส่วนของกองทัพก็พร้อมทุกแนวทาง
ท่านคะแล้วของเราเองก็
ขึ้นกับรัฐบาลเราครับ
การเมืองภายในของเราเองก็อาจจะมีคดีสำคัญอะไรอย่างนี้ค่ะมันจะส่งผลอะไรต่อชายแดนไหมคะ
อันนั้นเป็นเรื่องการเมืองครับส่วนชายแดนเราก็รักษาอธิปไตยด้วยหน้าที่อยู่แล้ว ครับเราก็รักษาอธิปไตยของเรา ด้วยความเข้มงวดอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แม่ทัพคะวันที่ 27 นี้จะประชุม RBC ในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 ตรงนี้นี่เงื่อนไขอะไรของเรานี่ก็คือแบบเดียวกับ ของกองทัพภาคที่ 1 ของกองทัพเรือเลยหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะปลีกย่อย
ก็จะใกล้เคียงกันนะครับก็ แนวนั้นแหละครับเท่าที่ ระดับกองทัพพื้นที่ มีความประสงค์ก็ 2-3 ข้อ ก็เข้าใจตรงกันนั่นแหละครับ
เรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิดนี่มันต้องทั้งหมดไหมคะ หรือ
ต้องทั้งหมดครับแล้วเสนอ
ใช่ไหม ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนชัดเจนแล้ว
ไม่ครับทั้งหมดตลอดแนวชายแดน ครับแล้วก็ดูว่าทางกัมพูชาเขาจะ ยอมรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ ครับแต่เราก็เสนออยู่แล้วครับเป็น
มี ในการประชุมของเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านแม่ทัพ
ก็ตามนั้นแหละครับตามที่เรา รับทราบเป็นข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วครับ ก็คือในเรื่องของกับระเบิด การ รักษาอธิปไตยซึ่งกันและกันแล้วก็การไม่ยั่วยุซึ่งกันและกัน ก็เป็นหลักพื้นฐานปกติครับปกติ
ถือว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จในการ แก้ไขปัญหาไหมครับ
เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่นโยบายของผู้นำมากกว่านะครับของผู้นำทาง กัมพูชาว่าเขาจะมีแนวทางอย่างไรเพราะหน่วยในระดับภูมิภาค ทหารของกัมพูชาเนี่ยเขารับนโยบาย ครับแต่ถ้า หัวข้อไหนที่ไม่ได้ข้อยุติเขาก็จะนำไปหารือในโอกาสต่อไปครับ
เห็นฝ่ายทางการเมืองของกัมพูชาเขาอยาก
ก็ทางแม่ทัพภาคที่2นะคะระบุชัดค่ะบอกว่าหากพบกองกำลัง BHQ ของกัมพูชาซุ่มดูการลาดตระเวนหรือลุกเข้ามาในลักษณะเคลื่อนที่เร็ว ก็ให้ทหารไทยตอบโต้ยิงได้ทันทีนะคะรวมถึงกรณีลอบวางทุ่นระเบิดด้วยโดยไทยมีมาตรการการประท้วงและย้ำเตือนอยู่เสมอว่าอย่าทำอีกเพราะถือเป็นการละเมิดอธิปไตยค่ะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้เนี่ยทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้รับบทบาทรักษาการประมุขของกัมพูชา จะมีผลอย่างไรหรือไม่ทางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็บอกว่าไม่ว่าท่าทีจะออกมาอย่างไรไทยพร้อมรับมือโดยขึ้นกับนโยบายของรัฐบาลทั้งสองประเทศค่ะ ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตา คดีคลิปสนทนาของนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นั้นทางแม่ทัพภาคที่ 2 มองว่าเป็นเรื่องการเมืองไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยยังคงยึดมั่นปกป้องอธิปไตยตามแนวเขตแดนค่ะ
ก็ท่าทีท่านแม่ทัพภาคที่2ล้ำแดนมาทหารฝั่งนู้นนะก็ยิงแต่ว่าท่านยังไม่ได้บอกนโยบายถ้าเกิดม็อบทหารฝั่งนู้นถ้าเกิดใช้ม็อบ
ค่ะ อืม อ๋อแล้วเราจะยังไง
ดันมาเนี่ยเราจะยังไงนะครับ
หรือว่าอันนี้แหละเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าเขาเลยเปลี่ยนไง
ก็ถูกต้องก็เลยใช้ม็อบนำหน้าทหารอยู่ข้างหลัง
เปลี่ยน อืม
คราวนี้วันนี้วันสำคัญของกองทัพอากาศไทยมีการเซ็นสัญญากับสวีเดน
ค่ะ
ซื้อกริปเพนฝูงใหม่สรุปว่าได้ชื่อฝูงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะโดยทางกองทัพอากาศนะคะประกาศชื่อโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่โดยมีชื่อว่าพีชบุรพาหรือบุรพาสันติค่ะโดยจะเข้าประจำการที่ฝูงบิน 102 กองบิน 1 โคราชนะคะ สำหรับตาสัญลักษณ์ก็ของโครงการเนี่ยออกแบบโดยผู้บัญชาการทหารอากาศและคณะค่ะ ใช้สัญลักษณ์ปีกของ กองทัพอากาศนะคะธงชาติไทยแบบวงกลมแล้วก็มีดาวคู่ประจำฝูงบิน 102 พร้อมทั้งข้อความค่ะโดยมีภาพเครื่องบินติดอาวุธรุ่นใหม่ประกอบด้วย สำหรับพีชบุรพานะคะ ถูกกำหนดให้เป็นเขี้ยวเล็บยุทธวิธีของไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสานเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีกริปเพนอยู่ที่ฝูงบิน 701 ที่สุราษฎร์
ค่ะ
เป็นฉลามอันดามันในอนาคต
อืม
จะมีพยัคฆ์บุรพา
อืม
มาอยู่ที่กองบิน 102 กองบิน
ค่ะ
1 โคราช
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นข่าวดี